ชุด คีเงะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับครูก้อยอีกแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ คลิปที่แล้วเด็กๆทำได้หรือเปล่า วันนี้ครูก้อยก็มีท่าใหม่มาสอนนะคะ นั่นก็คือท่าหมุนเตะ Back Kick นั่นเอง เด็กๆ อยากเรียนหรือยังคะ ถ้าอยากเรียนแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ท่าเตะ Back Kick นะคะ ครูก้อยจะแบ่งด้วยกัน 4 จังหวะนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะเด็กๆ ครูก้อยขออนุญาตทำด้านข้างนะคะ 준비 판치기 준비ตั้งกา 시작 จังหวะที่ 1 ให้เด็กๆกลับหลังค่ะ เราจะเตะขาที่อยู่ด้านหลัง เด็กๆจะต้องหมุนไปทางขาที่อยู่ด้านหลังนะคะ จังหวะที่ 2 ให้เด็กๆมองผ่านไหล่ แต่อย่าเปิดไหล่ออกไปแบบนี้นะคะ ให้มองผ่านไหล่เฉยๆ 3 พับขาขึ้นมาค่ะ ท่านี้เด็กๆต้องเปิดฝ่าเท้านะคะ เพราะใช้ในการถีบ 4 ถีบออกไป แบบนี้นะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปฝึกพร้อมกันอีกครั้งค่ะ 1 2 3 4 เวลาถีบนะคะ เด็กๆห้ามเปิดไหล่ออกไปแบบนี้นะคะ แบบนี้ ไม่ถูกต้องนะคะ อันนี้คือท่าถีบ side kick แต่เราถีบ back kick เด็กๆต้องกดไหล่ลง แบบนี้นะคะเดี๋ยวเราฝึกพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ 1 2 3 4 เดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันเลยนะคะ ครูก้อยนับ แล้วเราเตะพร้อมกันเลยนะคะเด็กๆ 하나, 야, 둘, 야, 셋, 야, 넷, 야, 다섯, 야, 여섯, 야, 일곱, 열, 여덟, 열, 아홉, 열, 열, 열 เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปฝึกอีกข้างกันนะคะ 준비 발차기 준비ตั้งการ시작 ย่ออีกข้างหนึ่งนะคะ ข้างซ้ายให้เด็กๆทำเหมือนกันเลย หมุนตัว 2 มองผ่านไหล่ 3 ยกเท้าขึ้นมา 4 ถีบออกไปนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ เวลาถีบห้ามเปิดไหล่ออกไปนะคะ พร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาฝึกพร้อมกันนะคะ 1 2 3 4 เด็กๆทำตามครูก้อยอีกครั้งหนึ่งนะคะ 1 2 3 4 เราทำพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ 1 2 3 4 เดี๋ยวเราทำกันเลยนะคะเด็กๆ พร้อมแล้วนะคะ 하나, 열, 둘, 열, 셋, 열, 넷, 열, 다섯, 열, 여섯, 열, 일곱, 열, 여덟, 열, 아홉, 열, 열, 열 เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากใช่ไหมคะ เดี๋ยวครูก้อยจะลองเตะกับเป้าให้ดูนะคะเด็กๆ ค่ะ เดี๋ยวครูก้อยจะสาธิตกับการเตะเป้าให้ดูนะคะ ถ้าเด็กๆฝึกซ้อมเองที่บ้านไม่มีเป้าไม่เป็นไรค่ะ เด็กๆสามารถใช้ตุ๊กตาหรือหมอนแทนได้นะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูครูก้อยกันเลยค่ะ 하나, 야, 둘, 야, Set ย่า เน็บ ย่า Touch ย่า ต่อไปอีกขาหนึ่งนะคะ ฮานะ ย่า Turn ย่า Set ย่า เน็บ ย่า Touch ย่า เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ท่าเตะ Back Kick ยากไหมคะ ยังไงเด็กๆ อย่าลืมฝึกฝนและทบทวนด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนเปิดเทอมค่ะ ก่อนอื่นเด็กๆ อย่าลืมนะคะ ถ่ายคลิปส่งมาให้ครูก้อยดูด้วยนะคะ คลิปนี้มีคะแนน 10 คะแนนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย ชึด คีเงะ